สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเบิ่งบ้านนอกดาวกันเนาะครับ นี่เพิ่นเพิ่งเอามาลงเนาะครับ อันนี้ก็สิกว้างประมาณสามเมตรห้าสิบเนาะครับห้องครับ เฉพาะห้องเนาะครับ แล้วก็ ยาว สามเมตรสิบเนาะครับ สิมีซ่านออกมาเนาะครับ อันนี้มีหม่องนั่งเล่นเนาะครับ มีม้านั่งมี หลังคาก็สิเป็นเมทัลชีทเนาะครับ หลังคาเนาะครับเป็นเมทัลชีทครับสีแดง มีเถิบทั้งหน้านำครับ มีระเบียงทั้งนอกนำเนาะครับ อันนี้ก็เป็นเสาหกต้นนะครับ เสาหกต้นนะครับ เดี๋ยวมึงเข้ามาเข้ามาเบิ่งงานประกอบนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ นะครับงานประกอบเนียบมากนะครับ อันนี้เป็นกระจกนะครับ เป็นกระจก เป็นกระจกนะครับ อันนี้ก็ฝนกำลังมาครับ รีวิวกลางสายฝนเลยครับนี่ เบิ่งครับงานละเอียดมากครับนี่ อันนี้แสนห้านะครับ ราคาครับผม ครับเป็นยังไงครับ เพื่อผู้ใดสนใจเนาะครับ กำลัง เร่งๆอยู่เนาะครับ นี่นะครับ งานประกอบกันเนี่ยอันนี้ เขาเจ้าสิบ่ได้ฝังลงใน ลงในปูนเนาะครับ อันนี้เขาเจ้าสิใส่เหล็กฉากแล้วก็น็อตยึดเนาะครับ นะครับ สองฝั่งครับ น็อตยึดเนาะครับเหล็กฉาก เสา กสีนาหายแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เป็นประตูหลังนะครับนี่ทั้งหลังครับผม ฝนก็กำลังตกครับ อันนี้ด้านหลังครับ นี่ลายกระนกน้ำเนาะครับ ใส่ปันล่มปันไส้ครับ เบิ่งงานงานประกอบครับ เนียนกริบเลยเหรอครับ การเขาไม้เขาไหลเขาเจ้าเนาะครับ อันนี้ย้ำอีกเทียเนาะครับนี่ราคาหนึ่งแสน ห้าหมื่นบาทพร้อมติดตั้งครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆออกมาเบิ่งมุมกว้างๆเนาะครับ งามบ่ครับ อันนี้ พี่ไส้เราออกมาใส่สวนยางเนาะครับ ฝนกระตกครับมื้อนี้ พายุเข้า นะครับสิมีราวบันไดเนาะครับเนี่ย ข้างหน้าก็สิเป็นกระจกเนาะครับ มื้อนี้ขึ้นเบิ่งทางในบ่ได้เนาะครับเพราะว่า พี่ชายบ่ได้มาสวนยาง และบ่ได้เอากุญแจมาครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งทางเรือนเนาะครับ ใหม่ครับ ไม้กวาด แป้นก็สิเป็นแป้นไม้เก่าเนาะครับ นี่ครับไม้ เป็นไม้เก่าเด้อครับ อันนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านเนาะครับนี่ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนาะครับพร้อมติดตั้งครับ อันนี้พี่ไส้สั่งมาจากอำเภอเชียงยืนนะครับเพื่อผู้ใดสนใจเนาะครับ บ้านกว้างสามเมตร บ้านยาวสามเมตรห้าสิบ กว้างสามเมตรเนาะครับประมาณเนาะครับ อันนี้ทั้งในเนาะครับ อันนี้เขาบ่ได้ครับนี่ พอดี พี่ไส้บ่มา ก็จะบ่ได้มาสวนมื้อนี้ สีเป็นมือจับเนาะครับ อันนี้เป็นประตูมือจับก็อย่างงามเลยครับนี่ แข็งแรงเนาะครับ งานงานก็ถือว่าปานีตเนาะครับ มือจับ เบิ่งการเข้าไม้เข้าไหลเขาเจ้าครับ สวยงามครับเนียน รอยต่อครับ รอยเขาไม้เขาไหลเขาเจ้าเนาะครับ ฝีมืออีหลีครับ มีตำหนิครับ ครับ อันนี้เราก็เอามาไว้ทงไว้ท่าเนาะครับ ทางบนก็สิเป็นบ้านร้านครับ สิเป็นชุมชนหนึ่งแหละครับอยู่นี่ บ้านหน้าผมก็อยู่ทางบนเนาะครับสวนยางทางบนเหรอเลยเฮียนร้านนี่พุ่น อันนี้พี่ชายเราก็เอามาลงเนาะครับ ครับทางนี้เป็นสีหน้ามันเนาะครับ สีหน้ามันก็สิเป็นทางนี้แหละครับ สีมีระเบียงอีกเนาะครับนี่ทางนี้ ระเบียง ครับ งานงานประกอบก็จะเนียบไม่ดีครับ เบิ่งครับผม หนึ่งแสน ห้าหมื่นบาทพร้อมติดตั้งนะครับ สั่งมาจากอำเภอเชียงยืนเนาะครับ เพิ่นก็ไปเบิ่งก่อนนะครับก่อนเพิ่นสิสั่งมาเนาะเขาเจ้าก็เอาเครนมาส่งเนาะครับ บริการถึงที่พร้อมติดตั้งนะครับในราคานี้ เพื่อ เบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับเพื่อ พี่น้องท่านใดสนใจเนาะครับ ก็สามารถสั่งได้เนาะครับ เดี๋ยวผมสิ ขอเบอร์โทรพี่ไส้แล้วก็ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เนาะครับเพื่อผู้ใดสนใจเนาะครับ นะครับ อันนี้เป็นเพดานเนาะครับนี่มุกมุกหนาครับ พระเจ้าก็เฮ็ดลวดลายเนาะสวยงามอยู่ครับสายฟงเสื้อไฟก็พระเจ้าก็เดินไว้ให้แล้วครับรอจำอย่างเดียวเนาะ เบิ่งน็อตครับ น็อตเสา สามหุ่นหรือสี่หุ่นสามหุ่นสองหุ่นเนาะครับน็อต อันนี้ก็เอาอยู่แล้วครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นสวนยาง สะดวกสบายครับ เพื่อผู้ใดสนใจเนาะครับ เร่งๆอยู่ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ข้างในก็จะเป็นฝ้า ฝ้าฝ้าไม้เนาะครับฝ้าหลุมยางงามเลยครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมื้อหลังผมไปถ่ายภายในเบิ่งเนาะครับเพื่อนๆ ครับ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายข้างในเพราะว่าบ่มีกุญแจเนาะ ฝนก็ตกครับมาพอดีมื้อนี้ ไม้ก็ เป็นไม้ดีทุกครับไม้ไม้ที่เป็นคล้ายๆไม้ย่างเนาะครับไม้ย่างไม้กุ่งไม้กุ่ง สิเป็นไม้กุ่งหรือว่าไม้ย่างแหละครับไม้เนื้อแข็งเนาะ เส้นมันยังไงนี่ก็สิมีคิ้วมีหยังใส่ลวดลายให้ครับเก็บงาน สวยงามอยู่ครับ นี่สิเขาเจ้าก็ เป็นลายเป็นนี่เนาะครับ การเขาไม้เขาไหลเขาเจ้าอันนี้ก็งามครับ ก็สมเงินล่ะครับ ที่ว่าปูนนี่เฮาเทเทเทเองนะครับปูนนะ สวัสดีครับ อันนี้ สิเป็นเก็บมุมหน้าห้องเนาะครับหน้าบ้าน สิมีคิวจั่งซี้ล่ะครับ มีคิวมีบัวจั่งซี้เนาะ เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับทุกคน เพื่อ สนใจก็เก็บเงินเก็บทองนะครับ <laughs> เพื่อผู้ใดเร่งๆอยู่เนาะครับก็ผมก็เอามาให้เบิ่งเนาะครับว่าเฮาใส่งบประมาณประมาณเท่าใดเนาะครับเฮาจังสิได้บ้านนกดาวหลังนึงเนาะ อันนี้หลังคาเป็น เมทัลชีทเนาะครับ บ่ได้ บ่แม่นสังกะสีเอ้ยก็สังกะสีล่ะครับ แต่ว่าตัวบ้านเป็นไม้เนาะครับบ่แม่นไอ้ เชื้อราเนาะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์กับทุกคนเนาะครับบางคนไปสำหรับผู้ที่สนใจเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเป็นกำลังใจช่องน้อยๆนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้แค่นี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ